สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนานะคะ แล้วอันนี้คือดอกหญ้านะคะ แต่มันเหี่ยวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปรวมใส่กับกับดอกกุหลาบดอก กุหลาบนะคะ
ทุ่งนามีอะไรบ้างคะ
ทุ่งนามีแต่หญ้าค่ะ
มีรดามาทำอะไรที่ทุ่งนาคะวันนี้ค่ะ
มามาดูพวกเขาอะค่ะ
พวกเขาทำพวกใครอะคะ พวกเขาอะค่ะ ใครคะ
ตาคำยายดอกค่ะ
มาทำอะไรคะ
มา มาเกี่ยวถ้าข้าวแล้วก็ทุบทุบทุบข้าวอ่ะ
อ๋อเหรอคะ แล้วทุ่งนามีอะไรบ้างคะ ไหนดูซิพาไปดูหน่อยสิคะ
มี
มีอะไรบ้างคะ
มี มีผีเสื้อค่ะ
โอ้แล้วมีบ่อน้ำมันบ่อน้ำมีปลาไหมคะ ไหนไปดูสิคะ
มีปลาค่ะ นี่ค่ะ
ไหนบ่อน้ำมีไหนคะ
เฮ้ยตาข้ามเราไปไหน
เออ
มีปลาไหมคะ
มีปลาค่ะเป็นมาเป็นฝูงเลยนะคะ
เหรอคะ
แบบลวดเยอะมากๆเลยนะคะ
อืมค่ะ แล้วมีต้นอะไรอีกคะ
มีต้น แบบ
มีอะไรอีกคะ
ต้นหญ้า
เหรอคะ
แล้วก็ต้นอะไรแบบนี้ เดี๋ยว เออ อ้าว ตะข้าม
ไหนไปดูข้าวสิคะ พาไปดูข้าวหน่อยข้าวเป็นยังไงคะ ต้นข้าวเป็นยังไงคะ ไหนคะต้นข้าวอะค่ะ
นี่นะคะตามนี้เลยค่ะ
เออไม่ได้
ไหนคะ
นี่ไงคะ
อ๋อ นี่คือต้นข้าวที่เขาเกี่ยวเสร็จแล้วหรือเปล่าคะ
เกี่ยวเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็
อ๋อ
ลมพายุมานางไงคะ ก็เลยข้าวลงหมดเลยค่ะ
โอเคค่ะ นี่ต้นอะไรคะ นี่คือต้นอะไรคะ
มีต้น มะละกอมะละกอค่ะ
อ๋อ มะละกอ
เฮ้ยแม่จ๋าหลุม
ค่ะ
เฮ้ย
โอเคค่ะ แล้วดาบ๊ายบายก่อนค่ะ
เฮ้ย
รดาค่ะบ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบายค่ะ